บันได บันไดเห็นแต่เชือกคนหย่อนลงมาจ้ะเพิ่นเอาบ่ถึงจ้ะ
อืม
บันไดเพิ่นว่าเพิ่นอันลูกเพิ่นก็มานำจ้ะ
เพิ่นผูกใส่ง่าใด
งานนี้เลยจ้ะ
อืม
พาลูกมาน่ะ
แม่นจ้ะ
ผูกจักคนบัดนี้
ผูกแม่ผู้เดียวจ้ะ
เอ้า
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
บ่ลูกหรือจั่งใด
แม่นจ้ะตั้งตั้งแต่ละอายุอั่นตั้งแต่อายุ ป.หนึ่งพู้นจ้ะตา ตาพามาขุดเอาเพิ่นอยู่หม้องนี้ขึ้นแล้วเพิ่นค่อยเอาดินมาถมลง
อืม
อ๋อเป็นกระดูกอยู่นี่
แม่นจ้ะ
แล้วบัดนี้
เพิ่นเพิ่นมาผูกคอแต่กี้หม้องนี้มันเป็นป่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดถนน อยู่โรงเรียนนั่นก็เฮี้ยนคือกันจ้ะ
อืม บ่
อยู่เรือน อั่น อยู่โรงเรียนสามคนพู้นล่ะจ้ะ
อีหล่าเห็นน่ะ
อยู่โรงเรียนนี่ก็มีนากดำแล้วก็ผีอยู่ต้นโพธิ์นี่จ้ะ
โอ
นี่นี่ต้นโพธิ์นี่
้
อั่น ผ้าผ้าซุมผ้าอั่นเขาไปผูกนำหม้องเพิ่นเอาเลขหม้องนั้นมีอยู่นั่นจ้ะ
อือ ๆ โอ้ ผ้าผูกคอน่ะ
แม่น
โอ้ ขนคิงลุกเนาะ
ผ้าผูกคออยู่นั่นก็มี ยุงกัดจ้าตากล้อง
โอ้ๆ
หน้าผาก
ๆ ๆ ย้านหลายจนบ่กล้า อั่น บ่รู้สึกว่ายุงกัด
อ๋อหม้องนี้คือ
อันหม้องนี้เป็นจั่งใดเว้าฟังแหน่
เพิ่นมาผูกคอ
หม้องผูกคอเพิ่นสิมาแต่กี้ต้นนี้มันเป็นต้นต่ำต่ำมันสิเป็น
น้องปิ่น
ต้นนี้มันสิเป็นเชือก เห็นแต่บันได บันไดเห็นแต่เชือกคนหย่อนลงมาจ้ะเพิ่นเอาบ่ถึงจ้ะ
อืม
บันไดเพิ่นว่าเพิ่น อั่น ลูกเพิ่นก็มานำจ้ะ
เพิ่นผูกใส่ง่าใด
งานนี้เลยจ้ะนี่
อืม
พาลูกมาน่ะ
แม่นจ้ะ
ผูกจักคนบัดนี้
ผูกแม่ผู้เดียวจ้า
เอ้าแม่เป็นผู้หญิงติลูก
พ่อ แม่นจ้ะ พ่อบ่มานำ
บัดนี้ลูกอยู่จั่งใดบัดนี้
อั่นเมียเมียเครียดให้พ่อ เมียเครียดให้ผัว เมียเลยมา อั่น เอาบันไดมาหม้องนี้ ลูกก็ ลูกก็ส่ำหนูนี่ล่ะจ้า
โอ
ลูก
้
ลูกก็แม่บอกให้เอาบันไดไปเสี่ยง
อืม
แล้วแม่ก็ซุกคอลง ลูกก็นั่งไห้อยู่นี่ล่ะจ้ะ
อ
แม่ เอิ้น
ื ม
แม่แม่บ่ปากลูกเลยไห้ไห้ไห้กลั้นนั่งอยู่หม้องนี้ล่ะจ้ะ
โอ้
บัดนี้โดนไปโดนไปบ่มีผู้เห็น เด็กน้อยผู้นั่งอยู่นี่เพิ่นก็ดันได้เพิ่นก็ย่างหนีเลยจ้ะ
อืม
เพิ่นรู้ว่าแม่เพิ่นตายแล้วเพิ่นก็ย่างไปเลยจ้ะ
ย่างไปเอิ้นคน
อืม
บ่ บ่ได้ย่างไปเอิ้นค่ะ ย่างหนีเลยจ้ะ
โอ้ บาดผู้ใด
แต่กี้หม้องนี้มันก็เป็นป่าหมดเลย รถก็บ่เห็นมันเป็นป่าทึบแหมจ้ะ
อ๋ออันนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่แม่นบ่ค่ะ
แม่อันนี้เราก็มาใหม่หมดนี่
โอ้ อีหล่าพามาเบิ่งหม้องเขาเจ้าผูกคอตาย เป็นผู้หญิงพาลูกมา
แม่นจ้ะ
โอ้ย ขนคิงลุกหลาย อีหล่ามาจั่งซี้ อีหล่าเคยเห็นเพิ่นบ่
อือ บ่เคยเห็นจ้ะ
บ่
จักเพิ่นไปไสบุ
แล้วอีหล่าเห็นคักคักนี่อยู่หม้องใด
เห็นคักคักก็มีแต่ในวัดล่ะจ้ะ
ของแปลกในวัด
หลายบ่ลูก
เยอะค่ะนั่นไงคะวัดก็ตรงข้ามกับมันนั่นไงคะ
อืม
อืม
ธาตุก็ตั้งแต่ตั้งแต่หลักหลักหลักนู่น โค้งเลยค่ะ
ยืนเฝ้าทาสเจ้าของน่ะบ่ลูก
ค่ะ
ยืนจุ้งยืนเสา อันทาสไผทาสมันนี่บ่อีหล่าเห็น
แม่นยืนยืนนั่งลงสิละจ้ะ
เอ้านั่งจั่งใด
อืม ไหน
ไหนๆนั่งจั่งใด
นั่งหันหน้าใส่ถาดเจ้าของมาจ้ะ
อิ
โอ
โอ้ผีนั่นน่ะ
้
แม่นจ้ะคือจั่งสมเพชเจ้าของนี่ว่าเจ้าของตายเฮ็ดหยังคือบ่อยู่นำลูกแหมจ้ะ
โอ้สมเพชเจ้าของอีก
โอ้
อืมผีสมเพชเจ้าของ
อีหล่า
โอ้
มื้อนั้นที่น้องปิ่นพาไปเอานำผีผมยาว
กะผู้เดียวกันกับผูกคอตายนะจ้ะ
อีหล่า
อะเอาคนเดียวกัน
อ้าย
ผู้เดียวกัน
อีหลีนี่
ผู้เดียวกันว่าติ
อุ๊ย ว่าแม่นคนละคน
แม่นจ้ะ
เลยพามานี่เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะมาตรงที่เพิ่
พามาหม้องเลย
ขอ
นผูกเลยค่ะ
บัดนี้
อนุญาตเด้อลูกหลาน้บ่ได้มาลบหลู่เด้อบาดนี้น้องเพิ่นพามา
โอ
เพิ่นก็มาสิพามาขอโชคขอลาภให้สายบุญสาย FC ล่ะ
โอ้ยเจ็บใจตำตอเลยเดะ
อ่า
ว่าแม่นผู้ใดฟังไปฟังมาบัดนี้มื้อนั้นน้องปิ่นบ่เห็นแม่กับลูก แต่ว่าเห็นผู้ใดน้องปิ่น
เห็น คนที่เพิ่นขี่รถผ่านไปนี่เพิ่นได้กลิ่นเหม็น มันมันเป็นทางที่ละจ้ะนามันมีนาอยู่ข้างใต้สะสามสามนาจ้ะอยู่ข้างใต้
อือๆ อืม
เพิ่นเลยเพิ่นผ่านไปนี่ดู๋ดู๋เพิ่นเลยได้กลิ่นเหม็นเหม็น
อืม
อืม
มันเป็นป่าหมดจ้ะแถวนี้แต่กี้เดี๋ยวนี้
เอากดไลก์กดแชร์ให้น้องนำแหน่เด้อค่ะน้องปิ่น
บัดนี้เพิ่นอั่นมาหาอั่นหาเก็บเห็ดแหมจ้ะ
อืม
เพิ่นได้กลิ่นเหม็นบัดนี้เพิ่นเลยย่างมาเบิ่ง
อืม
เพิ่นเลยเห็นแหมบัดนี้จ้ะ
อืม
อ้าว ผูกจนเหม็นพู้นบ่ลูก
แม่นจ้ะจักจักมื้อบุผูกจนเหม็นเลยแหมจ้ะ
โอ้ อีหล่าก็เลยไปเห็นเพิ่นอยู่ในวัด
เพิ่นอยากต้อง
เพิ่นจูงลูกเข้าในวัดบ่ค่ะ
เออแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอย่าว่าท้วงเด้อ
แม่นจ้ะ
ได้ ด ได้ ได้
อุ๊ย
อืม
กลิ่นโดนแล้วเดะ
ฮือ
อืม
ใช่ไหม
อืม แอดการ์ท้วงเฮ็ดหยัง
อย่าท้วง
อา
อืม
เอาไม่ได้มาลบหลู่เด้อ
อืม
เอาถ้าเกิด
ว่า
หนูบ่ได้กินเลยล่ะจ้ะ
อ้าว แม่ดวงได้กินบ่
ได้ไหมนานแล้วนะว่าจะไม่ได้
อ
ว่าจะไม่พูดนะ
ื ม
หือ
น้อย ๆ อยู่
บ่น้อยแหล้วเต็มๆเลยล่ะ
เออ เต็ม ๆ เลย
อั่น ขออนุญาตเด้
กำลัง
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตขนลุกเลยนะครับตอนนี้
ออั่น เพิ่นบ่ได้ไปไส
มองหานะผมก็มองหาอยู่ว่า
เฮ้ย
เอ้าเพิ่นบ่ได้ไปไสอีหลีอั่น
อย่าพูดอย่าพูด เอาน้องปิ่นขอโชคเพื่อนหน่อยเอา
พาน้องมาขอ
เพราะว่า
ไม่ได้เอาแป้งมา
โชคขอลาภ
โอ้
อุ๊ย รถก็ดัง
เออ
มี แม่มีลูก รอแป๊บ
เอา
เดี๋ยวรอแป๊บ
รถทำไมเร่งล่ะครับทีเนี้ย
รถเร่งเองนั่นน่ะน่ะ
โอ้ย
เร่งก็เร่งเลย
โอ้ย
พ่อได้แล้วรถสีน้ำมันเหมิด
บ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปดับเครื่องรถก่อนเนาะเอาทำไมเครื่องเครื่องเร่งวะ
เออเครื่อง
เดี๋ยวนะ
เครื่องมันเร่งไม่หยุดแล้วนะ
โอ้ย เอาเพื่อนก็คงงงอะเนาะว่าเรามาทำอะไรกันเนาะ
เออ เพิ่นสิงงเพิ่นบ่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเนาะอุ้ยขนลุกครับผมตอนนี้ เดินดับเครื่องแล้ว
คือเดี๋ยว อั่น ออก ก่อนเนาะน้องน้องปิ่นบอกเพื่อนก่อนนะลูก
มองหาอยู่เด้ว่ามาจากไหนนั่นนะ
ว่าน้องมาทำอะไร มื้อนี้น้องปิ่นเด้อเจ้าที่เจ้าฐาน ดวงวิญญาณที่อยู่นี่ คือเพิ่นพาทางช่องนี้มาถ่ายทำให้มันออกออนไลน์ก็ขอยอดวิวยอดแชร์ผู้ละล้านล้านวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปิ่นน้องปิ่นเป็นคนขยันแล้วก็เป็นเด็กกตัญญูคันเพิ่นบอกเลขถือเพิ่นก็สิได้ค่าขนมจาก FC ให้เจ้าที่เอาบุญนำเด็กน้อยเด้อให้เพิ่นรูปออกมาแล้วแม่น ให้น้องได้มีทุนการศึกษาต่อไป เพราะว่า FC หลายคนเพิ่นก็ติดตามน้องปิ่นคนที่ว่าเห็นผีไปตามให้แหน่เพิ่นได้ว่าจั่งซี้
อืม
มาเบิ่งเลยจ้ะ
เอาบุญ
หืม
หือ
ไปนำกัน เอาโชคไปนำกันเด้อ
ได้แล้วจ้ะ
อืม สิ
ได้แล้ว
เห็นบ่น้อบัดนี้ เบิ่ง
เลขศูนย์เถลอแล้วจ้ะแม่
เลขศูนย์เลยเลย
โอ้ แม่นๆศูนย์คือเพิ่นว่าอีหลี
โอ้
นี่ล่ะ
ศูนย์
นี่จ้ะ
คือเห็น
โอ้
บักไงได้จ้ะนี่
ยับ
โอ
ศูนย์เทอเลอร์คือเพิ่นว่าอีหลีพู้นน่ะตัวบักใหญ่ตรง
้
นี่จ้ะ
กลางเลยเลขศูนย์
เบิ่งเอาเด้อค่ะ FC ค่ะ
เอ้า ให้ FC พิจารณาเอาเด้อครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
ที่น้องเห็น
เอาอีหลาอันมาจั่งซี้อีหลาบ่ย้านบ่ลูก
บ่จ้ะมันมีหยังเป็นตาย้านเลยจ้ะ
เอ้า แต่ FC ทางบ้านว่าขนลุกแฮงเดี๋ยวนี้นะและทีมงานน่ะได้กิน
อืม
กลิ่นกลิ่นแรงมากเลยนะ
ได้กลิ่นแบบกลิ่นเหม็นมาก
หนูบ่ได้กินนะจ้ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้า
อันนี้เว้าอีหลีเดะนี่
เพิ่นสิบ่รู้จักเราบ่ฮึแอดกา
เรื่องเรื่องจริงเดะนี่
ฮะโอปอ
นู่นตรงนู้นยิ่งเหม็น
อ๋อโอปอไปตรงนู้น
ใช่ไหม
ตรงไปดับรถนะ
ยิ่งเหม็นเหรอ
เหรอ?
เออ อย่างแรงเลย
อย่างแรงใช่ไหม?
ตรงนู้นก็มีค่ะนั่นตรงต้นที่จอดรถนั่นแหละค่ะ
คืออะไรลูก
ฮะ
มันมีสองศพค่ะ
ว่าอยู่ทำไมเหม็นนะตรงที่จอดรถน่ะนะ
อ้าว ทำไมว่าอย่างนั้นน่ะลูก
เหม็นมากเลยนะตรงนั้นน่ะ
อันนั้นเขาเป็นอะไร
อันนั้นเขารถชนค่ะรถชน
โอ้
โอ้ รถชนตรงนี้
อืม
ค่ะ
หลังจากที่มาผูกข้ออยู่นี่ล่ะค่ะรถเกิดอุบัติเหตุเลยบ่ลูก
อืม ค่ะ
FC บอกนั่งดูยังขนลุกเลย ค่ะ อันนี้กำลังโพเพเด้อพี่น้องขันมืดมืดนี่ประกล้ามาน้องกับผ้าขึ้นสามร้อยซุยสะซุยซ้ายมา
ครับ
มาหอดกกไม้จังหูได้นี่
เอาน้องน้องปิ่นเห็นเป็นตัวไหนลูก ศูนย์อะไรลูก
ศูนย์หนูเห็นเป็นเลขเก้าด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าเหรอลูก
ศูนย์เก้าแล้วก็เลขสองตรงนี้เลขสองโคตรใหญ่เลยค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองโคตรใหญ่เลยเพิ่นว่า
เอา FC ดูเด้อ
นี่ไงคะ
คือใหญ่คัก
แต่รู้สึกว่ามีกลิ่นแรงแล้วนะ
อืม
ขออนุญาตเด้
แรงมาก
ขออนุญาตภูมิเจ้าที่เด้อศูนย์เก้าสองใช่ไหมครับน้องปิ่น
อ ใจแข็งแข็งๆไว้อย่าแดนหนีจากกัน
ใช่ค่ะ
อืม
เด้อทีมงาน
อ้าวพี่สะกิดผมเหรอ?
ท่าน ยังเลย
ไม่นะ
อ้าว กลางวันนะนี่พี่
โว้ย
กลางวันนะ
ยัง
ยังไม่มีใครสะกิดเลย
นี่เนี่ย
แค่
เสื้อเลยเด้เมื่อกี้นี่
บอก
สู
ยายหรือเปล่า
กลางวันเด้นี่
ไม่
กลางวันเด้ไม่ใช่กลางคืนเด้เนี่ย
แล้วน้องปิ่นไม่กลัวเลยเหรอลูกเวลาน้องปิ่นเห็นผีน่ะ
ไม่ไม่ค่ะ
แล้วผีคุยกับน้องไหม
บางวันบางบางบางครั้งเขาก็บอกว่า ปิ่นทำอะไร ปิ่นทำอะไรอย่างนี้ค่ะเขาพูดสองครั้งติดกันแล้วหนูก็บอกว่า ก็ก็นั่งเฉยๆนี่แหละค่ะ แล้วเขา
ศูนย์เก้าสอง
แล้วเขาก็เงียบไปเลยค่ะ
ศูนย์เก้า
ใช่ไหม
ระวังยุงนะเด้อ
ทำไมยุงบ่กัดน้องมัน
อืม
ที่แรกว่าจะไปเอาในวัด
กลัว
กินแต่แต่แต่ตอนนี้กลิ่นหายไปแล้ว
น้องพูดเก่งมาก ใช่ค่ะ
อ่า
หนูบอกเขาว่า
FC บอกขนลุกมาก
อ่ะ
หนูบอกเขาว่าถ้าสูงจริง ขอให้กลิ่นหายไปเลย
อืม
โอ้ถ้าโอ
อ้าวเหร้อ
หนูหนูหนูบอกเขาใช่ไหม
อุ้ยหนูอธิษฐานค่ะ
ไอไอถานว่าไงลูก
ถ้าถ้าจะถูกจริง ๆ ขอให้กลิ่นหายไปเลยไม่ต้องมาอีก
อา
โอ้ย
แล้วกินก็หายหายกินหายนะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องในเด้อบาดนี้น้องเป็นคนใจกล้าไม่กลัว
มาขนลุกมากเลย ขนลุก
หนูเห็นจ้าจ้าอยู่หมองใดแน่ ที่แบบแข็งแข็ง
จะจะตอนนี้นะคะ หนูเห็นเขายืนอยู่ตรงนู้นค่ะ
นั่น
ว้าย
ขนหัวลุก
อยู่ตรงไหนลูก
ตรงไหนลูกตรงไหน
ตรงไหน
ไกลไหม
อยู่ไกลไหมคะ
แอดมินนี่ขนลุกหมดเลยแอดมิน
ไกลเหรอ
โอ้ยขอตื่นเหมือนเนาะค่ะว่าแม่นเพิ่นเห็นแต่โดน
โอเค
เอา
เห็นตอนนี้ว่าซั่น
เอาทำทำไมทำไมต้องถามว่าไกลไหม
ฮะ
ทำไมต้องถามว่าไกลไหม
อา
มันเป็นตาย่านลูก
ขนาดกลางวันด้วย
โอ้ย
เห็นว่าตัวใหญ่ ๆ อย่างนี้ไม่ธรรมดานะลูกวิ่งก่อนเลยนะ
ร้อยเมตรลูก
เราเราจะวิ่งไม่ทันนะลูก บอก
เราขี่รถเอา
น้องบอกเพื่อนหน่อยว่าเรามาขอโชคลาภ
อืม อ่ะบอกบอกเพื่อนหน่อยครับ
น้องไม่ เราไม่ได้มาทำอะไร
ไปไหนแล้ว
อ๋อ
อ๋อเป็นผู้หญิงผู้ชายลูกที่ลูกเห็น
ผู้หญิงค่ะ
ฮะ
ผู้หญิงค่ะ
เอาไม่ใช่คนนี้เหรอ
อันคนนี้ก็ผู้หญิงค่ะ
คนละคนเหรอลูก
ตรงนั้นผู้ชาย
โอ้ ยขนลุกเนาะ
เอ้า FC ถามมาว่าให้น้องถามเขาหน่อยว่าเขาอยากได้อะไร
ไหนไหนหันกล้องไปหน่อยดูหน่อยตรงไหนลูกหนูหนูเดินมาตรงนี้หน่อยก็ได้
อืม อ่าตรงตรงไหนลูก
หนูเห็นตรงไหน
ไม่ไม่ต้องไปเดินใกล้เขาก็ได้ลูก
ไม่ต้องใกล้เขามากนะ
ถ้ากลางคืนนี่
เกรงใจเขา
เออไม่ไม่ต้องไปถึงนั่นก็ได้ลูกเอาตรงนี้แหละ
ไม่ต้องไปใกล้เขาเยอะลูกเกรงใจเพื่อน
มามาแจ้งแจ้งสิ
ฮะ
ฮะ
มาแจ้งๆ
มาเลยเดี๋ยวพาไปดูตรงที่เขายืน
ไปยืนตรงจุดเขายืน
เอา เกรงใจเขานะลูก
คิดยากแท้เนาะบัดทีนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
แต่แต่กินก็บ่แรงแล้วแต่
ฮะแต่แม่เกรงใจเขานะลูก
เออแต่ว่าได้ แต่
ตรงต้นที่มีใบไม้หน่อยๆนะคะ
อ๋อ อยู่ตรง
ตรงไหนลูก
นี่ต้นไม้ตรงกลางนี่นี่
ตรงนี้ค่ะ
โอ้ยไก่เมืองหึงบาดนี่ยืนอยู่ใกล้ๆนั่งตัวนี่
เออ มันไม่ไกลดอกมานี่มานี่
เออ
มากลับมาเถอะลูก
มามามาพี้แล้วมาเว้าอยู่พี้แล้ว สิ สิพาแล่นยามวันนี่สิพา
ไม่เว้นเด้อนี่มันสิหกโมงแรง
เพื่อน แล้วเพื่อน วันเมื่อคืนนี้เพื่อนมาฝันว่าถ้าจะพามาถ่ายจริง
สี่ทุ่มแล้วนี่
ๆ เพื่อนอยากได้พวกน้ำแดงกับพวกผลไม้
เอาเนาะเหรอ
กับพวก ข้าว
อืม
ลูก
ค่ะเขาไม่ได้กินค่ะ
เขาไม่ได้กินข้าว
ถ้าถูกใช่ไหม
ค่ะ
อืม ถ้าถูกใช่ไหม?
ฟังเด้อ FC ถือว่าน้ำแดงเขาผลไม้มาเลี้ยงเพิ่น เพิ่นไม่ได้กินอะไรเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยสงสารเพิ่นเนาะ
โอ
สงสารเพิ่นเนาะเพิ่นไม่ได้กินอะไรท่านขอ
้ โอ้
แดงแล้วก็พวกผลไม้แล้วก็
น้ำ
นะ
ข้าวค่ะ
แดง
เขาบอกว่าข้าวอะไรก็ได้ค่ะแต่ขอให้เป็นข้าวเขาหิวมากเลย
เสีย
โอ
อืม
ตอนนี้
โอ้เขาหิวมากเลย
้ครับผม
โอ้หิวข้าวมาก
โอ้
อยู่แถวนี้ก็มีค่ะ
ฮะ อยู่ข้างหนูนี่
ค่ะ
ไหน ต้นไม้นี่เหรอลูก
ค่ะ
โอ้อยู่อยู่ต้นไม้นี่ก็มีว่าซั่น
เพิ่น
แล้วก็อยู่ข้างหลัง
อืม
ตรงต้นนั้นก็มีค่ะ
มาหมดเลยเนาะ
เอ้า ตอนนี้ มาเยอะจัง
คือคือมาหลายแต่แล้วลูก
สองคนค่ะ
สองคนโอ้
ก็ตรงนั้นกับตรงนี้ไงค่ะ
โอ
ผู้หญิงเขาอยู่ตรงนั้นค่ะ
้
ผู้ชายเขาไม่อยู่ตรงนี้ค่ะ
คือเขาดูพวกเราอยู่
ค่ะ เขาดูสองคนแล้วค่ะ
โอ
เขาดูเราสองคนแล้ว
้ แล้วแล้วเขาจะให้โชคเราไหม
เขาว่าเรามาทำอะไร
ให้ค่ะ
ให้ใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาอยากได้น้ำแดง
ค่ะ
อยากได้ข้าวข้าวอะไรก็ได้ใช่ไหมลูกแล้วก็อะไรอีก
ค่ะแต่ผู้ชายตรงนั้น อันแม่เขามาเอาไปแล้วค่ะ แม่เขาเลี้ยงอย่างดีเลยค่ะ
โอ้ แม่เขาเลี้ยงอย่างดีเลย
ค่ะ
อืม
อ
เขาเป็นืลูกคนรวยด้วยค่ะ
ม
อืม
อืม
แต่ขออนุญาตเด้อมันมีเสียงเพลงในหมู่บ้านเนาะ
เสียงเพลงดังมากเลยครับตอนนี้
ขนาดกิ้งก่ายังไม่กลัวได้กิ้งก่า
อืม ก็คือ
วิ่งมาหาเนี่ยเห็นไหม
อืม
เอาน้องปิ้นรอบรอบนี่ผีหลาย
เอ้ย
เอาง่ายๆ
ค่ะ
ตอนนี้น้องเห็นจักจักตตัวละผีเอา
ไม่กี่ตัวค่ะ ต้องถามว่ากี่คน
กี่คน อ๋อ
โอ้ ต้องถามว่ากี่คนอ้าวพูดผิด
กี่ตัวมันมันเป็นพวกสัตว์ค่ะ
ไม่ได้โอ้ย
อ๋อ
ขออนุญาตเด้อบาดนี้ขอโทษได้หลายด้วยความว่าบ่อันเคยเนาะ
ไม่รู้
มีมีกี่คนลูก
ถ้าถ้ารวมๆถ้าหนูเห็นนะ หนูเห็นสี่
อ่ะ
ตอนนี้มาสี่
โอ้โห
ค่ะ มาจากในวัดบ้างด้วยค่ะ
มา มาดูเรากำลังถ่ายทำเนี่ยนะ
เอา
ค่ะ
กำลังโพเพเด้
โอ
ตอนนี้นะบรร้ยากาศกำลังคือจะมืดเนาะสี่ตอนนี้มาสี่คน คือ
สี่คนแต่กล้องไม่สี่ค่ะ
หึ
กล้องหลายตัว
กล้องกล้องมาหลาย เออเนาะ
เขาเขาเขาถามไหมมาทำอะไรกัน
เขางงเนาะ
เขาไม่ถามค่ะ เขารู้ค่ะ
เขารู้
มาหนูพามาหลายชุดแล้วค่ะ
โอ
แต่รู้ๆขนขาก็ลุกเลยตอนเนี้ย
้ อืม
ขนลุกเนาะก็คืออย่างน้ำส้มน้ำหวาน เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นมาได้ตัวตัวเองก็ได้มาหาน้องปิ่นผ้าให้น้องปิ่นผ้ามาก็ได้เนาะ
ถือถือนิ่งๆหน่อยลูกเออ
ผม
ค่ะ ขอให้ออกเก้าศูนย์สองนะแม่เบิกทรัพย์จะมาเลี้ยงเองเก้าศูนย์สองเด้อแม่เบิกทรัพย์จะมาเลี้ยงขอให้เข้าสามตัว ตรงตรงหามปิ้นหามไป อืมสิมาเลี้ยงเพิ่นอยากกินขา
ครับผมอันนี้ก็เป็น
ผีมาสี่คนเก้าเก้าศูนย์สองแต่ถ้าหัวก็ได้ก็คือหก
แนวทางนะครับ FC ครับผมวันนี้เราเดินทางมา ที่ต้นไม้แห่งนี้นะครับ
ไอบี
ต้นไม้ที่เขาผูกคอ
จะย่างไปใกล้เพื่อนไหมล่ะ
โอ้เพิ่นยืนอยู่ห่าง
นะครับ โอ้ย เพื่อนยืนอยู่ตรงไหนลูก
เพิ่นยืนอยู่ตรงไหน
ว้าย
เพิ่นเห็นผี
เอา
ผียืนอยู่ห่างอย่าอย่าไปใกล้
เดี๋ยว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้เป็นเด็กมีเซนส์นะครับผม
ขนลุกมากเลยเก้าศูนย์สองแต่ถ้าใครจะกลับหัวคือหก
คือน้องนี่เห็นวิญญาณนะครับเนาะ ครับ วันนี้น้องพามาขอต้นไม้ที่เขาผูกคอผู้วายชนนะครับเนาะยังไงก็กราบขออนุญาตขออภัยนะครับที่ได้ล่วงเกินนะครับผม
สองนะคะ ความเชื่อส่วน นะคะ ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
อ่ะ ตัวเลขของน้องก็มี 902602 นะครับแล้วก็
ใครที่อยากจะมาหาน้องปิ่นเนาะค่ะก็
2 ตัวก็มี 79 แค่นั้นเองนะครับ FC ครับ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
อาจจะได้มาโรงเรียนโรงเรียนไม่ค่อยรู้
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ห้า
อืม.